สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับเคยมีความคิดหรือว่าโมเมนต์แบบนี้ไหมครับ อยากจะโพสต์ Facebook โดยให้แฟนของเรานะครับเห็นเพียงคนเดียว ตัวนี้นะครับ Facebook ก็มีวิธีการอยู่นะครับ เราไปดูวิธีการโพสต์ Facebook แบบเฉพาะเจาะจงพร้อมกันเลยครับ โอเค ก็สำหรับวิธีการเนาะเมื่อเราเข้าไปที่หน้า Facebook แล้วนะครับ ก็ให้เราโพสต์ตามปกติเลย จะเขียนโพสต์ก็ได้นะครับ จะใส่รูปภาพหรือว่าข้อความก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ เขียนเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆ จากนั้นนะครับให้มากดตรงสาธารณะตรงนี้เนาะบางทีนะครับอาจจะเป็นเพื่อน 2 ตัวนี้คือใช้บ่อยที่สุดนะครับก็ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นกดไปที่ดูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ และกดเพื่อนที่เจาะจงนะครับ ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับก็ให้เรากดเลือกนะครับ เพื่อนหรือว่าแฟนของเรานะครับ ที่เราต้องการให้เขาเห็นโพสต์นี้เพียงคนเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถกดเลือกได้หลายคนนะครับ จริงๆแล้วก็ตามที่เพื่อนๆใช้งานกันเลยนะครับ เมื่อกดเลือกแล้วนะครับ ให้กดเรียบร้อยตรงนี้เลย จากนั้นกดเรียบร้อยอีกหนึ่งที โอเค จากนั้นนะครับก็จะเห็นเป็นรูปการตั้งค่าในลักษณะนี้นะครับ และเป็นรูปคนที่เราต้องการให้เขาเห็นโพสต์นี้เพียงคนเดียวนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดโพสต์ได้เลย โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็โพสต์นี้นะครับจะมีคนเห็นเพียงคนเดียวนะครับ หรือว่าจะมีคนเห็นเพียงจำนวนคนที่เพื่อนๆได้ตั้งค่าไว้นะครับ ก็ตามรูปแบบนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ